สวัสดีครับ ท่านสมาชิกและท่านผู้ฟังที่เคารพ กระผมรองศาสตราจารย์ดร.สุรินทร์ เหล่าสุขสถิตย์ ข้าราชการเกษียณจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ อาสาเข้ามาทำหน้าที่ให้กับสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ก็เพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับสังคม สภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมีพรบรองรับ เป็นพรบส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อให้สังคมนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้อย่างเหมาะสม ในขณะเดียวกันก็คำนึงถึงการทำงานที่จะต้องมีผลกระทบทางด้านอันตรายและผลเสียหายทั้งระยะสั้นระยะยาว จึงได้สร้างนักวิชาชีพทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีออกไปใช้รับใช้สังคม โดยคำนึงถึงคุณภาพมาตรฐาน คุณธรรมจริยธรรมให้เป็นที่ยอมรับ ผมจึงอยากจะผลักดันให้หน่วยงานต่างๆ ได้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งนี้ เพื่อที่จะได้ใช้สิ่งที่สภาแห่งนี้ผลิตออกมาไปรับใช้ให้กับสังคมโดยรวม ในขณะเดียวกันก็อยากจะผลักดันให้มีการสร้างนักวิชาชีพเหล่านี้ให้มากขึ้นและมีคุณภาพที่ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับของสังคมโดยรวม ในอีกประเด็นหนึ่งก็อยากจะสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ องค์กรต่างๆ นักวิชาชีพ และก็สังคมโดยรวม ให้มีความตระหนักถึงการใช้วิชาชีพเหล่านี้ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความปลอดภัย เพื่อความมั่นคงของธุรกิจของท่าน ส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในอนาคตก็อาจจะต้องมีการลงทุนจากต่างประเทศหรือนานาชาติ โดยเฉพาะประเทศใกล้เคียงในกลุ่มเพื่อนบ้านอาเซียน จึงจำเป็นจะต้องมีการสร้างนักวิชาชีพที่นอกจากมีความรู้ความสามารถแล้วจะต้องมีความเข้าใจในด้านวัฒนธรรมและการสื่อสารด้านทางภาษา เพื่อให้สามารถไปทำงานให้กับองค์กรเหล่านี้กว้างขวางมากขึ้น นี่เป็นสิ่งที่อยากจะเห็น ดังนั้นสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี จึงมีแนวทางที่อยากจะให้สังคมรับรู้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ และก็ยอมรับในศักยภาพของสภาวิชาชีพที่จะผลิตบุคลากรที่เป็นที่ยอมรับเพื่อไปรับใช้ท่านในอนาคตอย่างยั่งยืนขอบคุณครับ